อันหลวงพี่เจ้าค่ะถามได้แต่เจ้าค่ะ แต่ว่าท่านได้บวชคือว่าท่านได้แตกสาวแห้งมานี่แหละเจ้าค่ะ
อันนี้คือเบื้องหลังของเรานะคะ เสร็จแล้วสนุกกันไหมคะ หวังว่าทุกคนคงสนุกสนานกับพวกเรานะคะหมอลำเสียงวิหคค่ะ ลูกพี่ ลูกพี่หายอภัยขาหน่อยบ่เจ้าค่ะ
ให้อภัยอยู่เจ้าค่ะ ก็เป็นบาปเป็นกรรมเนาะ เรื่องใดก็คือการแสดงเด้อพี่น้องเด้อ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จากบาทเนี่ยค่ะลูกพี่ ขวาย่างหน่อซ้ายย่างหน่ออ่ะขวาย่างหน่อซ้ายย่างหน่อขวา ใหญ่ ใหญ่แห่งใดแห่งไหนหลวงพี่เฮาบ่เศร้าเป็นแห่งใดบานบ่ลงลงบ่ได้แห่งใดนิมนต์แหม่นิมนต์ขาหน่อยนิมนต์
เป็นบาปเป็นกรรมเด้อแม่เด้อ
โดน แต่ว่าจะเอาหัวได้ เห็นที่ได้บอก
เอา มันพาไป
ผู้ใดพาไป
ไปเอาเองนี่เราจินตนาการไป
เป็นการแสดงมันมาจ้า
ซ้าย ย่างหนอขวาย่างหนอหนอซ้ายย่างหนอขวา
จานอันนี้ ฉันเป็นผู้เมย
มวนนาสิล่ำเลียงเรวตากับวิลาวดี ซ้ายย่าง เต้นไหม
เชิญนิมนต์นิมนต์ลงค่ะหน่อย <laughs> บ๊ายบายแล้วลูกค่ะ
อายจ๋า
มันมีค่าสวยไหมคะ
ไอ้มาไหนมาในห้องไหน เอาเอามาด้วยเดี๋ยวนี่ละเอาออก
นี่ ดูบนนอนนี่ปะ เขาจะคุยกับแฟนทั้งคืนไง
กินอะไร
เรามันเป็นการแสดงมันเป็นไม่ได้ ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวา
ลาลาลาข้างล่าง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  ไอ้ก็มีนะลูก
แม่ตามหาโทรหาแม่หน่อย
โทรศัพท์ไม่อยู่นี่ค่ะ ผมเห็นอะถอเลยครับ ขนาดอาหารยังเอามาออกแล้วบ้างผม
ไปหัวมันลงโดนโดนนั่นน่ะโดนเออไอที่
ผมเห็นอะถอใจเลยได้ไหมครับ เห็นแล้วท่อ อ่ะยังบ่
มิลินแบตหมดแล้วผู้ลางคนกำลังสิแบตหมดอีกแล้ว
บ่เบิดเขาแกล้งซื่อๆเห็นว่านั่นยายหลงกลแล้วเอ้ย
แน่ นั่น
นี่ว้ายบ่ทันแล้วอยู่เบิ้งเบิ้ง บ่ทันแล้วกัน
ไอเขาเห็นแล้วเขาถอดเลย เนี่ยปลาเขามันจะออกจริงๆใช่ไหมครับ ออก
แม่